สูตรเท่เท่ว่ะ
สูตรเท่ปะ ไอ้สูตรวันนี้กูเท่ปะสูตรพร่อสูตรพร่อ
เฮ้ยเฮียพ่อรอมีรอเรือรอเรือเลย
ปลา ปลา
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการระบมหัวปั๊ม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 
แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยอะไรเข้าตาไม่รู้
ข่าวไอ้เบนซ์เปล่า ข่าวเบนซ์ก็ตา
เเขากูวะ
ตาอีกแล้วอ่ะ
ข่าวไอ้เบนซ์ก็ตา
ไอ้เหี้ย
วันนี้จะเป็นเกมที่ทดสอบความรู้กันสักนิดนึงพวกมึงเรียนสังคมกันมานะฮะตอนมัธยมต้องเรียนสังคมกันมาไอ้
แน่นอน
แน่นอน
ภูมิศาสตร์
ผมชอบ
อ่า
อ่า
ชอบชอบมาก
เกี่ยวกับประเทศ
เฮ้ยชอบเหรอ
อือฮึ
มึงชอบประเทศอะไรที่สุด
ประเทศเหรอน่าจะเป็น ยู เอส เอ
เฮ้ยแต่เห็นในได้มีแต่ญี่ปุ่นนะ
อ่ะช่วงนี้ศึกษาญี่ปุ่นว่าจะไปว่าจะไปเที่ยวที่นั่นไงอ่า
อ๋อ อ่าวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้
เลยต้องศึกษานิดนึง
และอย่างอิงนี่ชอบประเทศอะไร
เอาไม่ใช่
วันนี้เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะ
ไอ้ยังเข้าสคริปต์เลยคิดอะไรไม่ออกก็เข้าสคริปต์เลยทายธงประเทศ
เออ อืม
เฮ้ย
ตัวอย่างก็คือเหมือนแบบตอนเราทำข้อสอบตอนเด็กๆอะแบบธงประเทศนี้คือธงประเทศอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อหุยได้กู
ครับ อาจจะเคยทำกันมาบ้าง
เซียนเซียนอยู่
มีไทยไหม
รอดูรอดูจะไม่
เฮ้ย
spoil นะฮะมีทั้งหมดวันนี้มีสิบข้อ
โอ้โหกูน่าจะถูกสิบข้อ
เฮ้ย
ยังไม่ขิง
มึงเอาชนะไปเลยดิถ้างั้นอ่ะ
ยังไม่เริ่มว่าขิงเลยสัส
ขออุปกรณ์ทำโทษหน่อยฮะสำหรับคนที่จะต้องโดนตีโยนมาถอ
เอาเออ
ไอ้เหี้ยคอน
เฮ้ยโยนเนี่ยกูจะตีคนที่ตอบผิดอย่างเช่นข้อแรกมึงตอบผิดสองคนกูก็ตึ้งตึ้งไปเลย
อ่า อ่า
อ่าเหมือนไอ้ที่ทายเพลงอ่ะ
อ่า
อ่าเริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลยดี
ไม่
เริ่มกันเลยไหมข้อแรก
กว่า
มา
ภาพมาครับ
โอ
บริง้
นี่คือธงประเทศอะไรนะฮะมีอยู่ห้าช้อยให้เลือกกันนะฮะช้อยแรกโกเตมาลาเกเนดากาบองกานาและกรีซนะฮะ
มึงเชื่อ เชื่อ เชื่อกูปะล่ะกาหน้ากับกรีซตัดออกเลย
เฮ้ยทำไมวะ
ไม่ใช่เพราะกูรู้
เฮ้ยไม่ไม่มีเล่นมุกเลยนะเพราะกูรู้
กูไม่แน่ใจสามประเทศ
เอาจริงกูโคตรเกลียดเลยปกติตอนมหนึ่งมสามจะมี choice แค่สี่
อ่า
พอขึ้นมสี่ปุ๊บมี choice ห้า
มีชายห้า
มันทำให้เราเดายาก
อ่า
ทำให้โง่กว่าเดิมเลย
ขึ้นเว้ย
มึงรู้ปะตอนแรกกูจะใส่มาสิบสองช้อย
ไอ้เหี้ย โอ้โห มึงไม่ต้องมี choice ดีกว่าไอ้เหี้ย
แต่กูขี้เกียจทำ
อย่างน้อยอะธงมันมีสามสีเว้ยมันต้องสามพยางค์
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูอย่างไทยดิมีห้าสีพยางค์เดียว
เฮ้ย
สอง
อ๋อไทยแลนด์
<laughs> มา
เบนรู้แล้วนะอันนี้เบนเขารู้แล้วนะ
มา เอาเรื่องมา
อ่ามาจะตอบเหมือนกันก็ได้นะฮะหรือจะตอบผิดก็ได้นะฮะ
กัวเต็มมาล่ะ
เกนาดา
เฮ้ย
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 เกเนดา
และคำตอบ
มันมันอ่านยังผิดเลยมันอยู่แค่ตรงเนี้ย เกเรด้ากูว่า
แคนาดา คนที่ถูกก็คือกุเตมาลาครับผม ยิงนำไปหนึ่ง
ไงล่ะ
อันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ประเทศนี้ไม่รู้จริงอ่ะน้องต้องเดาอ่ะ
คะแนนครับผม นี่คือกัวเตมาลานะฮะ
โอ้
คือจะสังเกตเห็นตรงกลางตรงกลางจะมีนกอยู่เห็นไหมนกตัว
อ่าฮะ
อ่า
เขียวๆ
อ่า
อ่าอันนี้นกนี้จะชื่อว่านกเลสเป็นเดนนะฮะซึ่งเป็นนกประจำชาติของ
ฮะ
อ๋อ
กัวเตมาลานะฮะไปข้อสองครับ
เฮ้ยไทยป่ะถ้าเปลี่ยนข้างล่างเป็นสีแดงอืม
คล้ายๆไทยใช่ไหมเออคล้ายๆไทยใช่ไหมเพราะว่ามันมีตรงกลางเป็นสีน้ำเงิน
ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
ข้อนี้ไม่ยาก
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
ข้อนี้ไม่ยากข้อนี้ไม่ยาก
อยู่ไหนแอฟริกาปะ
แน่เริ่มมา
เออมีลองลองพุงงู
มากูว่าได้แล้ว
กูว่าของโก
เฮ้ย
กูว่ากายอาณา
กายอาณานะฮะและคำตอบที่ถูกต้องคือแกมเบียครับผ
เฮ้ย ขวาสุดเลย
ม
ยากเหรอไม่รู้
มึงรู้ไหมกูอ่ะ
มันคืออะไรไม่รู้เรื่อง
กูรู้สึกว่ากูเป็นคุณครูเมื่อคืนเลย
ยาก
ว่าแบบเฮ้ย choice จิตวิทยาไงจิตวิทยามันเราก็ผ่านการมั่วกันมา
อ่า ต้องสลับ
เออ
เออผ่านการมั่วเฮ้ยถ้า choice อย่างเงี้ยแม่งต้องมั่วขอควายแน่เลยงั้นกูไปงองูได้กัน <laughs> คือธงประเทศนี้จะเห็นกันมีอยู่สี่สีนะฮะมีสีแดงน้ำเงินขาวและเขียวนะฮะและธงนี้ก็จะมีเหมือนของประเทศไทยเลยก็มีสองขาวขั้นอยู่ระหว่างกลางนะฮะไปข้อต่อไปครับผม
อือฮึ
ไม่รู้
ข้อต่อไปข้อนี้ไอ้เบนซ์รู้นะฮะข้อนี้คือข้อที่สามนะฮะเบนซ์อาจมีคำตอบแล้วนะฮะ
อืม หรือเปล่า
ไอ้สัตว์เอ้ย
หรือเปล่า กูเห็นคำตอบแล้วชักไม่แน่ใจแล้วมา
ไม่แน่ใจสองอันระหว่างคิวบากับเคนยา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะมาเจ็บแน่
แหมไอ้เมาส์นี่ก็ล่อตาแล้วเกินไอ้สัตว์แม่งวนวนวนกูไม่รู้มันรู้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ให้ให้สัญญาณเลย
พร้อมตอบครับ
คูเวต
คิวบาฮะเฮ้ย
คูเวตนะฮะ
คิวบา
คิวบาและคำตอบข้อนี้
ไอ้เหี้ยมันมันวนกูส้นตีน
ก็คือคูเวตครับผม
เอ้ยจำได้
เฮ้ย
จำได้
จำได้จากอะไร
จำได้จากตอนเด็กตอนเด็กๆ
พรฮับ
ตอนเด็กๆอ๋อ
เล่นเกมประเทศ เออเล่นเกม
อ๋อ ถ่ายเลย
มึงเล่นกับใครวะ
เล่นกับน้องนี่แหละ
อ๋อเทก็โรงเรียนเดียวกันกูไปเล่นกับใครวะ
เออ
ฮะ
เนาะ
อ่ะไงไงจะให้ความรู้แป๊บนึงดิหาอยู่
กูรออยู่
หาอยู่ข้อนี้เป็นประเทศคูเวตนะฮะและในคูเวตเนี่ยเขาใช้ภาษาอาหรับเป็นหลักนะฮะอันนี้บอกไว้ให้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเพราะ
อ๋อ อาหรับนี่ไม่กินหมู
ทำไมวะ
เอา ไม่ใช่กูถามเฉยๆกูก็ไม่จะเล่นมุก
มามึงมึงฟังว่ามันเหมือนเล่นมุกอะ
น้องมึงส่งมาแล้ว
อะไรนะ อ๋ออ๋ออาหรับอาหรับ
อาหรับอาหรับอาไม่ตื่น
โอ้ยไปต่อเลยเพื่อน
ข้อต่อไปนะข้อสี่อู้นี่ยิ่งง่ายนะฮะบอกเลยข้อนี้คือบอกเลยว่ายิ่งยิ่งของยิ่งของยิ่งของยิ่งยงเฮ้ย
เฮ้ย
ยิ่งง่ายนะฮะมีคุ้นไหมมีคุ้นกันบ้างไหมมีคุ้นไหม
คุ้นอยู่นะแต่ไม่ก็ไม่คุ้นอยู่ดี
อันนี้จะใบ้จริงจังอ่ะใบ้จริงจังใบ้จะใบ้เป็นความรู้นะฮะในระหว่างที่พวกมึงคิดกันประเทศนี้ดาวบนธงเนี่ยคือดาวเก้าดวงหมายถึงการรวมตัวกันเป็นประเทศจากเกาะทั้งเก้าเกาะเฮ้ยอันนี้ความใบ้
อืม อืม
รู้แล้วผมขอตอบครับ
เบนซ์ตอบว่า
โดมินิกัน
นี่โดมินิกัน
เฮ้ยเฮียทำไมจะตอบเหมือนกูเลยวะ
ตอบแล้วตอบเหมือนกันได้ฮะ
อืมกูกูเอาโดมินิกันอะ
ถ้าสองคนตอบถูกเดี๋ยวผมตีหัวตัวเองเลย
อ่า
อ่าและคำตอบของข้อนี้คือ
กูลังลังเลอยู่อีกข้อหนึ่ง
อะไร
ตูวาลูครับผม
อืม
เออใช่กูเล็งเนี่ยกู ตัวรูกูอยู่ในหัวเหมือนกันแต่กูว่าไม่คุ้นกูเลยไม่เอา
เกี่ยวกับประเทศนี้ผมพูดไปตอนต้นแล้วฮะว่าจะมีอยู่เก้าเกาะนะฮะนี่อยู่ตรงธงเลยเป็นเก้าดาวดวงตอนนี้ยังพูดให้ชื่นใจนะอิงยังนำอยู่หนึ่งศูนย์นะฮะเฮ้ยหนึ่ง
อืม
เฮ้ยหนึ่ง
หนึ่ง
เสมอหนึ่ง
เท่า
หนึ่ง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 อุ้ยเกือบเกือบอุ้ยเกือบเอิดแล้วเมื่อกี้
เท่าหนึ่งเท่าดิ เออ
เกือบเอิดแล้วเกือบเอิด
เออวะไอ้เหี้ย
ตอนนี้คะแนนของแต่ละคนนะฮะคือหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ
อ่า
ไปข้อที่ห้านะฮะข้อนี้พูดตรงๆเลยว่าไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากคือแบบเห็นแล้วรู้เลย
เดี๋ยวเรารู้เลย
มันคุ้นนะไอ้เหี้ยแต่ไม่รู้ว่ามันนอนหนูทั้งนั้นเลย
โยไม่บอกดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้อมูลเพื่อน
อ่ะไนจีเรีย
ไนจีเรียเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
แอฟริกา
แอฟริกานี่อันนี้ความรู้แน่นนะฮะ
แอฟริกาก็ประเทศ
แอฟริกาใต้
คำตอบของข้อนี้ไนจีเรียครับผม ไอ้สัตว์ เดี๋ยวไม่มีข้อยากเดี๋ยวไม่มีข้อง่ายไง
อ๋อ
อ๋อ
เออแต่กู
นี่ถ้ามึงจะเอาง่ายคือไทยเว้ย
แต่กูไม่ได้คิดว่ากูต้องตีหัวตัวเองไง ทำไมทำไมเป็นไนจีเรีย
มันเป็นประเทศเออไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ประเทศนี้มันอยู่แอฟริกาใต้เคยเห็นอยู่มันก็ผ่านเข้ามาเล่นบอลโลกด้วย
อ๋อ
อ๋อดูบอลไง
เฮ้ย ดูบอลดูบอล
ใช่เออใช่
ไปข้อต่อไปเลยครับข้อหกข้อหกนี่โอ้โหมองปุ๊บตอบปั๊บเลยมองปุ๊บตอบปั๊บมองปั๊บ
ขอตอบ
อ้าวไอสัตว์ไม่เล่นกับกูด้วย
มองปุ๊บตอบปั๊บมองปั๊บตอบปุ๊บ
ตอบปุ๊บเออ
มองปุ๊บปุ๊บ
มองปั๊บปั๊บ
เฮ้ยตอบปั๊บปั๊บ
ในฐานะที่กูดูแบกิวบ่อยกูขอตอบว่าปาปัวนิวกินี
อ่า อ่า
นะ
ขอตอบว่าปานามา
ปั๊บ เฮ้ย
ไอสองประเทศเนี้ยแบกิวพูดบ่อย
ใช่
อ่า
แล้วกูคิดอะไรไม่ออกแล้ว
<laughs> จริง
แล้วกูคิดอะไรไม่ออกแล้ว
อิงตอบปาปัวนิวกินีนะฮะส่วนเบนตอบปานามานะฮะ
ยับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือปานามาครับผมเอ้ยเกือบตีเบนแล้ว เฮ้ยสามสอง
โคตรเอาโคตรเอา
สามสอง
สามสองเอ้ยเอาเมาส์ออก
เฮ้ยยังเกมยังไม่จบเว้ย
เบนนำไปแล้วนะฮะ
โคตรเอา
อืมโคตรเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปานามานี้เป็นประเทศที่อยู่ระหว่างทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้นะและอยู่ระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกเลยนะเว้ยเออ
อืม
อืม
อยู่ตรงกลางเลยอะ
อ่า
ไอ้ตรงไอ้แหลมๆที่มันชนกันนะ
อ่ะมึงดูเราระหว่างเนี่ยมึงดูตรงธงเห็นปะมันจะมีเหมือน
อ่าแบ่งสอง
เออแบ่งแบ่งเป็นสมมาตร
อ่า
แบ่ง
อ๋อ
นี่คือประเทศปานามานะฮะไปข้อเจ็ดครับ
อืม
โอ้โห
จับคู่ธงให้ถูกต้องครับผม
มึงว่างใช่ไหมระหว่างที่มึงจะกลับมาหาพวกกูอ่ะมึงว่างเหรอ
ก็ก่อนโทรหามึงไงเพื่อน
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย มันไม่ใช่แคมารูนเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันเอิดละไอ้เหี้ยนี่มันเอิดใหญ่ละ
เอาก่อนเดี๋ยว
อ๋อไม่น่าใช่เพราะแคมารูนมีดาวมั้ง
ถ้ามีดาวกูตอบพม่าเลยเมียนมาเลย
อาจจะมีคนดูดแล้วไปดึงดาวออกก็ได้นะ
โอ้ยาก ยากว่ะเอาแค่อันเดียวก็พอแล้วมันมาสามมันทำให้เป๋เลยอ่ะ
จับคู่ให้ถูกนะฮะช้อย A ก็คือลิทัวเนียนะฮะ B คือกินีและ C คือมาลีนะฮะ
กูนึกว่าชื่อคนเนี่ยข้างล่างอ่ะแล้วมึงไม่บอกอ่ะ
หนึ่ง A สอง B สาม C เลยเรียงเลย
อ่ะเบนซ์ตอบเรียงนะครับหนึ่งอะไรนะ
กูว่า
หนึ่ง A
หนึ่ง A สอง B สาม C นะฮะ
สอง B สาม C
A สาม
A สาม
B หนึ่ง C สอง
เฮ้ยอันนี้ตอบด้วยความมั่วล้วนๆเลยหรือเปล่า
ความมั่ว
ไล่ตามสีมึงดูดิเข้มเข้มอ่อน
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ สาม A สอง
มึงรู้
C หนึ่ง B ครับผม
เฮ้ยมึงรู้เหรอ
โอ้ถูกได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยมึง
สาม A โอ้โห
เออ มึงไล่สีไงเข้มแล้วเข้มจัดแล้วมาอ่อนมึงไล่สีดิ
แล้วมึง ไม่แล้วมึงรู้ได้ไงว่าไอ้สีอ่อนมันคือประเทศนี้
ก็กูไล่ไงเซนไงกูถึงสอบผ่านไงเพื่อน
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าลิตูเดียมันเข้มหรืออ่อน
ไม่รู้ คำมันเยอะด้วยเนี่ยกูเห็นมันมีสามอันเฮ้ยมันเข้มสุดในหัวกูมันกระบวนการนี้อะเพื่อน
มึงไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย นี่มึงเรียนจบมาได้เพราะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยน้องจำเลยนะน้องนั่งฟังก็จำเลยไอ้สูตรนี้ใช้ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยคนเราต้อง คนเราต้องมีหลักการ
เออเออและ สาม เอ ก็คือธงที่สามคือประเทศลิทัวเนียนะฮะธงที่สองคือประเทศมาลีนะฮะและธงสุดท้ายคือธงที่หนึ่งคือประเทศกินีนะฮะ
ประเทศเขาใกล้กันแล้วเขาคิดเอ็ดไม่ออกแล้วใช่ไหมแล้วธงชาติกูต้องเป็นยังไง
เออ
สีมันจะคล้ายๆกันนะฮะ
แต่สีก็ไม่เหมือนกันนะ
เออใช่ไงกูถึงเรียงงี้อ่ะเพื่อนเก่งว่ะ
อืม
ข้อเอ้ยแต่ก่อนจะไปข้อต่อไปขอสรุปคะแนนนะฮะสามสามเท่ากันนะฮะ
อ่าสอง
อ่า
ตอนนี้อิงตีคะแนนตื้นมานะฮะข้อต่อไปอาจจะเป็นข้อแบบพลิกคะแนนเลยก็ได้นะฮะมาครับผมข้อที่แปดจงจับคู่เหมือนเดิมนะครับว่าธงไหนคือประเทศอะไร
แล้ว ยังไม่จบ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมไอ้เหี้ยประเทศเขาอยู่แถวไหนอะทำไม
ซูมซูมออกหน่อยซูมออกหน่อย
โปแลนด์กับอินโดนีเซียมันไกลกันนะเว้ย
ใช่แต่ประเทศมันคล้ายกันเว้ยอันเนี้ยอินโดโปแลนด์โมนาโก
ใช่ไหมเอออันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่เราไม่คุ้น หนึ่ง เอ สอง บี สาม ซี
เออเรียงเลย
ไปตอบกัน
ตอบเหมือนกันนะครับ
เรียง
ตอบใหม่ว่าอะไรนะ
หนึ่งเอ
หนึ่งเอสอง
หนึ่ง เอ
สองบี
บี
สองบี
สามซี
สาม ซี นะฮะ
เฮ้ย
มันต้องใช่แน่
แน่นอนเพื่อน
ให้ไล่ปะ สาม ซี ถูกครับ
เฮ้ย
แสดงว่าผิดแน่นอนไม่ไล่จริง ไล่ ผิดแน่
มึงมึงมึงไม่แบบวงการแบบฟรีทีวีหน่อยวะ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ยถูกหนึ่งแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว
สาม ซี ถูกนะฮะเหลือสองตัวนะฮะ
ลองสลับกัน
ตะกี้มึงตอบ หนึ่ง เอ
หนึ่ง บี
อ่ะ หนึ่ง บี ใช่ไหมไม่ไม่เมื่อกี้มึงตอบ หนึ่ง เอ
ไอ้เหี้ยเนียนเลยเหี้ยกู
ไม่เหรอเราตอบหนึ่ง บี สอง เอ ป่ะ
หนึ่ง เอ สัตว์คำตอบที่ถูกคือ
บอก
สอง เอ หนึ่ง บี สาม ซี ครับผม
โอ้โหมันยากจริงมันตอนแรก
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆอันเนี้ย
ไม่รู้จริงไม่รู้จริงไอ้เหี้ย
ธงที่หนึ่งกับธงที่สองเหมือนกันใช่ไหม
เออ
มันมันมันต่างที่สีอันนี้สีมันสดกว่าอันนี้สีมันทึบกว่า
มันแค่แต่งแดง
คือเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังนะครับธงชาติของอินโดนีเซียเนี่ยกับธงชาติของโมนาโกเนี่ยมันจะมีความเหมือนกันมากเลยเว้ยแต่มันจะต่างกันตรงที่ของอินโดนีเซียเนี่ยจะมีความยาวกว่าและสีเข้มกว่านะฮะ
ลง อ๋อ อ่าคุณนึกว่าเขาไปคีย์ใน Photoshop ผิด
เออ เออ
คือสองประเทศนี้จะเป็นสองหนึ่งในประเทศที่คล้ายกัน
โอ้ไม่ไม่เมื่อกี้ด้วยอันเมื่อกี้ด้วยลืม
ธงชาติคล้ายกัน
เออ
แล้ว
ไปครับข้อที่เก้าธงชาติไหนคือธงชาติของสวีเดนนะฮะ
โอ้โห เฮ้ยสวีเดน
ง่ายไปป่ะง่ายไปป่ะ
เฮ้ยง่ายไปป่ะเยโด
เออ
ไอ้เหี้ยทำกูลังเลเลยไอ้เหี้ยตอนแรกตอนแรกกูว่าแบบมองละพอแม่งบอกง่ายแล้วกูเฮ้ยเหี้ยหรือ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่วะ
ไม่มึงไม่ใช่เชียร์ดูโง่คนเดียวอีกแล้ว
เชื่อ
กูโง่เยอะอีกแล้ว
ผมขอตอบว่า
กูตอบสาม
สามเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียถูกอยู่แล้วอ่ะ
แต่เมื่อกี้เราผิดนะเพื่อน
เออเฮีย
และข้อที่ถูกก็คือข้อสามถูก
กูตอบเรียงให้ด้วยหนึ่งฟินแลนด์
หนึ่ง อ่าถูกครับ
เดี๋ยว
สองนอร์เวย์
เฮ้ย
เดี๋ยว
สี่ไอซ์แลนด์ปะ
ถูกครับผมถูกครับผม
ใช่ปะ โอ้
ไอ้เหี้ยการเล่นเฟซมึงไม่ทำให้ผิดหวังแล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ยตอนนี้สี่เท่านะฮะผมให้คะแนนความรู้คุณเพิ่ม
เฮ้ยใช่เหรออาจารย์
สี่จุดหนึ่ง
เอ้าไอ้เหี้ยชนะกูสุด ไอ้เหี้ยกูต้องประท้วงไหมเนี่ย
สี่จุดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแค่คนโง่ที่เดาถูกเนี่ยมัน เฮ้ย
นี่แต่ข้อต่อไปนี้เป็นข้อเรียกว่าข้อฟรีเลยก็ได้นะเป็นข้อทำแต้มเลยนะข้อต่อไปคือข้อทำแต้มเลยนะ
อ่า
ทำมากี่ข้อวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ข้อต่อไปมาครับจงบอกชื่อในประเทศอาเซียนคนละประเทศสลับกันนะผม
โอ้โห
เริ่มเลยปะใครเริ่มก่อนฟังฉุบปะ
มีสิบเอ็ดประเทศเอง
เอาคนคะแนนน้อยเริ่มก่อนละกันไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเปรียบ
อ่ะไทย
ไทยเวียดนาม
เวียดนาม
อินโด
อินโด
ลาว
ลาว
กัมพูชา
กัมพูชาฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
สิงคโปร์
บรูไน
อ่าครบแล้ว
เอ้ยครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
เอ้า
มึงมึงตอบคนละห้าประเทศแล้ว
มันมีสิบเอ็ดดิ
มีสิบ
เอาเหรอเราไม่เก่งว่ะ
ไปไปมาดูรู้หมดเลยเลย เฮีย
ไอ้เหี้ยมึงควรตัดแบบขึ้นงงทั้งหมดอะ
เออกูก็ไอ้เหี้ยกูตามไม่ทันพวกมึงก็พูดกันแล้วเร็วเลย
เออ ตะกี้กูก็นึกนึกอยู่เลยหมดแล้วเหรอวะเออ
ครับนี่ในอาเซียนนะฮะจะมีบรูไนกัมพูชาอินโดนีเซียลาวมาเลเซียพม่าฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยและเวียดนามนะฮะ
อ่า
มีสิบประเทศ
เยส
ตอบถูกกันหมดห้า ห้าจุดหนึ่งนี่กูผิดอันนี้กูรู้แต่
เออ
คนที่ชนะเกมวันนี้จะได้ตีคนแพ้
เฮ้ย
ศูนย์จุดหนึ่งอะนะ
มึงชนะปะถือว่ามีความรู้
อ่ะถือว่าแบบเก่ง
ถือว่าเสมอกันแล้วกัน
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยน้ำใจนักกีฬาไง
เดี๋ยวใจกันละ
น้ำใจกีฬาปะล่ะเราก็เสมอกันจริงๆมันแค่ แค่กูรู้ประเทศเฉย
อีก
อาจารย์เลย
ไอ้เหี้ยประโยคเมื่อกี้แม่งแบบ
มึงฆ่ากู
เฮ้ยไม่ได้ฆ่าเลย
ประโยคเมื่อกี้แบบกูแค่รู้ตรงประเทศเมื่อกี้เฉยโอ้โห
เออแต่พอกอดกอดคอแล้วแล้วจ้วงต่อ
ไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวมันเนี่ยมันก็ไม่มันไม่ยุติธรรมไงชนะแค่จุดหนึ่งมัน
ตอนตอนเนี้ย
เสมอ
สว่างแล้วนะมันอ่ะมันสว่างคนเดียวแล้ว
เออ แต่มันแบบฮ่าฮ่าเลย
ไอ้เหี้ยมึงเป็นอาจารย์แทนเลยไหม
เออชิบหายเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาวะ
เล่นฟีฟ่าเยอะไงไอ้สัตว์
เออ
ผลของวันนี้ก็คือเบนซ์เป็นผู้ชนะครับผม
ถือว่าการเล่นเกมไม่ทำให้เสียความเออ
เสียประโยชน์นะฮะ
ใช่
เวลาเล่นเกมนี้เจอคนประเทศอะไรบ้าง
ใช่ ชูหลายประเทศไม่ไม่แต่พูดก่อนเลยที่ที่กูรู้ประเทศเนี่ยเพราะตอนเด็กๆอ่ะมันจะเป็นเกมแบบเป็นประเทศเลยมันจะขึ้นมาเนี่ยแบบเป็นธงสี่ประเทศอ่ะเหมือนสวีเดนอ่ะมันจะเป็น
อ่า
อ่า
สี่ข้อแล้วก็
เออ
แล้วมันจะเป็นหัวข้อมันจะบอกว่าประเทศสมมติอันนี้ประเทศฟินแลนด์แล้วก็ขึ้นมาสี่ธงเลยเราก็จะต้องรีบจิ้มภายในหนึ่งนาทีอ่ะทำได้
อ่า
อ่า
กี่ข้อเออกูได้มาจากตรงนั้นเลย
นี่ อันนี้คือคนที่เล่นเกมแล้วทำประโยชน์ให้กับชีวิตนะ
เออ
เออ
นานๆที่กูจะเห็นนะ
<laughs> แต่ยิ่งนานๆดีเลยอ่ะ
มหาลัยกูมีทำนะในอะไรอะ
คาหูดปะ
เออคาหูดอะ
<laughs> เข้าหูเข้าหู
เออ
แต่กูจิ้มไม่อ่านโจทย์เลยสัตว์
<laughs> กูเหมือนกัน
ความไวมันเป็นเรื่องของปีศาจอันนั้นอะยิ่งไวคะแนนยิ่งเยอะ
เออ ไว้ ได้คือเออใช่ไอ้เนี่ย
อันนี้เราก็จะให้ข้อคิดเลยแล้วกันว่าการเล่นเกมนี้มันไม่ได้เคยทำโทษใครนะ
ใช่
เออ
ใช่
ดูนี่อยู่อย่าง
นี่ดู
ไอ้เบนซ์น่ะ
เออ
อืม
ไอ้เบนซ์สามารถ
โอ้โห
ชนะได้โดยเล่นเกมนะ
ด้วยความรู้
อืม
เออ
ใช่ใช่
สุดยอด
นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมข้อมูลที่พูดไปทั้งหมดถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะฮะ
ผิดพลาดตรงไหนไป search Google เอา
อ่าฮะ
แล้วมาบอกในเมนต์ด้วย
เออเพราะกูอยากรู้
เออ
เดี๋ยวคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
โมโม ไอ้เหี้ยแต่สนุกว่ะรู้สึกอยากเล่นอีกว่ะ